สวัสดีครับเพื่อนครับ วันนี้ก็นะ มาเอาใจสายทาง ภาคใต้จังหวัดพัทลุงกันหน่อย วันนี้ผมมีพระ นะครับ เป็นพระปิดตานะ เขาเรียกว่าพระปิดตาบัวหงายนะครับ วัดวิหารสูง ของหลวงพ่ออุทัย เขาเรียกว่า ถ้า พระอาจารย์อุทัยเนี่ยนะ วัดวิหารสูงก็ต้องพูดถึงอะไรอ่ะ สายเหนียว เพราะท่านได้ เหมือนเป็น ลูกศิษย์ทางสายเขาอ้อถ้าเขาอ้อเนี่ยก็คือเหนียวอยู่ยงคงกระพันว่าอย่างนั้นนะกันกระสุน นะครับพระรุ่นนี้ก็เหมือนกันเพื่อนๆราคายังไม่แพงเท่าไหร่นะ ถ้ามีโอกาสไปเจอแล้วก่อนมันจะแพงอ่ะเพื่อน นะสายใต้สายพัทลุงเนี่ย นะครับ ตอนนี้ราคายังไม่แพงพระน่าจะออกปีประมาณปี48หรือปีอะไรประมาณนั้นแหละก็อยู่ประมาณ 10-20 ปีแล้ว แต่ราคาก็ยังไม่แพงมากนักอ่ะ นะเพราะว่าประมาณหลักร้อยกว่าปลายๆหรือหลักพันต้นๆอะไรอย่างเงี้ย ถ้าสวยๆก็พันน่าจะได้นะพันต้นๆอะไรเงี้ย นะครับ และพระรุ่นนี้เนี่ยนะ นะครับโดยเฉพาะของพระอาจารย์อุทัยทุกรุ่นเอาว่าเป็นมันจะมีรุ่นแรกรุ่นเหรียญตั้งแต่รุ่นแรกท่าน นะครับแล้วก็รุ่นต่อๆมาถึงรุ่นเนี้ย ก็คือพระปิตาเนี่ย นะ เป็นพระที่มีประสบการณ์เพื่อนๆอย่างแนะนำ นะอย่างแนะนำเพื่อนๆสายนักเลงสายแบบนะวัยรุ่นเนี่ย นะครับ มีโอกาสเจอให้เก็บเลยเพื่อนๆราคายังไม่วิ่งมากยังไม่แรงมาก นะครับ เพราะอะไร มันมีประสบการณ์ไงผมเคยพูดหลายๆรอบหลายๆคลิปเหมือนกันการเล่นพระเนี่ยนะ อย่าเล่นเพราะคำโฆษณา อย่าเล่นคำว่าโอ้โห คือยังไม่ได้ลองใช้ยังไม่ได้ประสบความเขาเรียกว่า มีประสบการณ์เนี่ย ก็แห่กันไปเช่ามาเพื่อเก็งกำไรอะไรอย่างเงี้ยบางทีมัน นะ เราอาจจะพลาดก็ได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่เนี่ย ผมพูดเลยว่า ถ้าเมื่อไหร่เราเช่าหนึ่งเอาว่ารุ่นแรกอ่ะรุ่นที่หนึ่งรุ่นแรกรุ่นอะไรอย่างเงี้ยนะ มันจะรู้สึกว่าเฮ้ย มันน่าภูมิใจอะ และเชื่อได้เลยนะเพื่อนๆว่ารุ่นแรกเนี่ย เกจิที่ท่านปลุกเสกหรือท่านทำพระเนี่ย ท่านก็จะใส่ใจ ท่านจะพิถีพิถันเป็นอย่างดีอะไปที่พิถันทุกครั้งอะคำว่าครั้งแรก ความพิถีพิถันในการสร้างมันก็จะแบบเฮ้ยนะ วัตถุดิบดี นะมวลสารดี พิธีใหญ่ นะครับ การปลุกเสกก็ยิ่งใหญ่อะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วว่ารุ่นแรกเนี่ยมันจะ มีความพิเศษ ฉะนั้นอย่าลืมเพื่อนๆจำผมไว้เลย เดินไปเจอตลาดพระที่ไหนหรือไป มีการออกพระแล้วเป็นรุ่นแรกๆเนี่ยจองเลยเพื่อนจองหรือเก็บเลยนะครับมันมีอะไรที่ดีๆแน่ๆเชื่อผม สองเนี่ยสำคัญไม่แพ้กันกับเรื่องก็คือประสบการณ์เนี่ยพระที่มีประสบการณ์ พระที่มันมีเรื่องเล่าเหมือนกันอย่างพระสมเด็จเนี่ยไหมเวลาเราคนเขาพูดกันโหถ้าเมื่อไหร่พระมีสตอรี่พระมีการ นะ มีเรื่องมีอะไรเงี้ยส่วนใหญ่พระมี story ก็คือพระที่มันอยู่กับพวกเจ้าสัวไง คนรวยถืออ่ะเวลาคนรวยถือการเปลี่ยนมือก็มีราคาสูง แล้วก็บอกโหรุ่นนี้นะพระองค์นี้นะมาจาก ท่านโน้นท่านนี้ท่านนั้นคือมันก็คือ story นั่นแหละมันก็คือเรื่องที่เล่ากันมาแล้วมันเกิดให้เกิดความ รู้สึกว่าโอ้โห พระองค์นี้นะอยู่กับมือมหาเศรษฐีนะอยู่กับคนมีตังนะ ครับมันก็ทำให้มูลค่ามันสูงไม่มีอะไรหรอกก็เพื่อสร้างมูลค่าให้มันมีราคาแพงไงแต่จริงๆแล้วมันก็เท่ากับอยู่กับยาจกก็เหมือนกันถ้าเป็นพระแท้ อยู่กับชาวบ้านทั่วไปก็ดีเหมือนกันพุทธคุณก็เหมือนกันมันอยู่ที่ตรงว่า มูลค่าของพระมันอยู่กับใครเหมือนกันครับเรามีพระเครื่องเราเนี่ยถ้าอยู่มือเราเนี่ยรุ่นเดียวกันพระแบบเดียวกันถ้าอยู่มือเราราคาอาจจะไม่แรงสู้อยู่กับมือเซียน หรือหมู่ไอ้คนที่ถือขายพระได้ ถูกไหมราคามันอาจจะด้อยกว่าทั้งๆที่มันก็เป็นรุ่นเดียวกัน นะครับ แล้วก็เวลาเขาพูดเนี่ยไหมการพูดก็เหมือนกันการสร้างมูลค่าเพิ่มเนี่ยการเรื่องการ present เรื่องการนำเสนอ เพื่อนๆ present ให้มันดูแล้วหูตื่นเต้นดูแล้วเร้าใจดูแล้วแบบ แหมมันดีจริงๆเว้ยพระองค์นี้ทั้งๆที่เราก็มีเหมือนเขาอะ แต่เราอาจจะนำเสนอมันเร้าใจเหมือนเขาไม่ได้ แต่ยังไงก็แล้วแต่เพื่อนๆไม่ต้องพูดให้เร้าใจหรือว่ายังไงแต่ถ้าเมื่อไหร่พระมันเป็นรุ่นเดียวกันแล้วมันมีประสบการณ์เหมือนกันเก็บ หรือนำไปใช้ได้ นะครับจะเก็บหรือนำไปใช้ก็ได้ นะ ถูกไหมครับ ของมีประสบการณ์เนี่ย สักวันหนึ่งราคามันก็ต้องขึ้นเพราะอะไรเพราะคนหาไง เช่นพระมีประสบการณ์ที่มันมีข่าวออกนะ มันก็จะทำให้รู้สึกว่าเว้ย คนเขาก็อยากได้เดี๋ยวนี้เห็นไหมถ้ามีอะไรอุบัติเหตุหรือมีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยนักข่าวก็จะชอบถามว่าห้อยพระอะไรห้อยพระอะไรกันอะไรประมาณอย่างเงี้ย ถูกไหมครับ เนี่ยครับคือข้อมูลเล็กๆน้อยๆเพื่อนๆเราคุยกันไปผมก็กินกาแฟแล้วคุยกับเพื่อนแล้วเอาพระมาให้เพื่อนดู นะครับทำตัวให้สบายนะวันวันหนึ่งนะอย่าไปอะไรมันมากหลังจากเราพักเนี่ยช่วงนี้น่าจะเป็นสงกรานต์อยู่เป็นหยุดเทศกาลสงกรานต์ยาวๆก็ว่างๆก็มาดูพระกัน นะครับพระก็ที่ผมมาให้ดูท่านดูก็จะเป็นสายใต้หลากหลายสายอ่ะสายอีสานอ่ะก็ค่อยๆเอามาให้ดูกัน ผมบอกแล้วผมเป็นคนสะสมพระมีอะไรผมก็ชอบผมก็เก็บผมมีใครให้มาผมก็เก็บเก็บเก็บ แล้วก็พอเรามีเวลาหลังจากที่เราไม่ได้ทำงานประจำแล้วเราก็ เอามาทำคลิปอย่างเงี้ยเอามาให้เพื่อนดู นะ เอามาให้เพื่อนดู เพื่อเป็นประโยชน์ไงพระเดี๋ยวนี้นะจังหวัดไหนของใครของมันทุกคนก็พยายามตั้งกลุ่มกันขึ้นมาดีครับดีสร้างกลุ่มกันขึ้นมาแต่ละจังหวัดแต่ละจังหวัด ในเมืองไม่เล่นแต่คนในจังหวัดก็ไม่น้อยกว่าคนหลายแสนอยู่ ถ้าเรามีพระมันไม่ถึงแสนองค์หรอก นะ พระดีๆบางทีเนี่ย ของเก่าๆเนี่ยมันมีน้อยก็ อาจจะสร้างมูลค่าค้าขายกันในจังหวัดก็อาจจะทำให้มีเงินสะพัดได้เหมือนกันเพื่อนๆทำไปดีๆครับ ผมเห็นด้วยกับการมีกลุ่มพระแต่ละจังหวัดจังหวัดทำกันขึ้นมานะครับแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันก็เปิดโอกาสให้เพื่อนที่มีเพราะเดี๋ยวนี้มัน การสื่อสารหรือโซเชียลมันค่อนข้างที่จะเปิดเผยมันไปกันได้กว้างแล้วก็เปิดกันขึ้นมานะฮะเอามาศึกษาบางทีใครอยากได้ก็ติดต่อกันเข้ามาเช่าหากันผมว่าเนี่ยคือการสร้างธุรกิจ ใน <laughs> ไม่ต้องแบบเหมือนรัฐบาลเราพวกเราก็คิดเป็นเหมือนเขานะไม่ต้องให้ใครนำใครหรอกเรานำของเรา นะครับเราคิดได้เราทำเราคิดได้มันเป็นประโยชน์กับวงการพระเครื่องไงที่ผมบอก นะพอมีเดี๋ยวนี้สาย กรุงเทพที่เป็นสมาคมเนี่ยเขาก็ออกไป ประกวดพระต่างจังหวัดแต่ละท้องที่ท้องที่แล้วก็เอามาประกวดมันสร้างมูลค่าราคามันสร้างเขาเรียกว่าซอฟต์พาวเวอร์ได้ นะ ซอฟต์พาวเวอร์ได้ไม่ต้องไปนั่งคิดอะไรให้มากนะครับทำอะไรง่ายๆแต่เวลามันเกิดประโยชน์มันเกิดทั่วกันทุกคน เพราะอะไรหนึ่งถ้ามีพระเครื่องแล้วเราเป็นคนดียึดถือนะถือศีลห้าทำตัวให้ดีทุกอย่างมันดีหมดแหละครับมันดีทั้งประเทศแหละอย่างเงี้ยดีกว่านะวันนี้มาดูพระเราง่ายๆเพื่อนเล่ากันไปแล้วก็ดูพระกันไป นะครับเนี่ยครับ เขาเรียกว่าเป็นพระ นะ พระปิดตาบัวหงายนะ เป็นอำเภอควนขนุนจังหวัดพัทลุงนะเป็นของพระอาจารย์ นะครับของอาจารย์อุทัยนะครับวัดวิหารสูงใช่ไหมฮะนั่นจะมีไหม เขาเรียกอุทโย นะ มีบอก ครับ อย่างนี้ดูง่ายเพื่อนปุ๊บอย่างเงี้ย นะ เป็นผ้าเนื้อว่านเห็นไหมมวลสารเนี่ยแน่นไปด้วยมวลสารนี่เป็นผ้ากดด้วยเครื่องนะกดปึ้งใช่ไหม เห็นไหมความแน่นนะครับแล้วก็ฝังตะกรุด นะท่านอาจารย์อุทัยท่านเป็นสายเขาอ้อยังไงก็เหนียวแน่ๆนะเพื่อนๆดูรูปลักษณ์กายภาพนะครับ ถ้าเจอพิมพ์อย่างเงี้ยนะครับแล้วเป็นแบบเนี้ยนะเก็บเพื่อนๆเก็บ เอาไปใช้นะครับมีพุทธคุณนี้ประสบการณ์มีไปเปิดใน YouTube ดูนะเรื่องประสบการณ์ยิงไม่ออกนะเด็กวัยรุ่นใส่ไปแล้วยิงไม่เข้าอ่ะนะ อันนี้มีแน่นอนประสบการณ์เพื่อนๆนะครับ ให้ดูแบบไม่ต้องนั่นมากเพื่อนดูผ้าหน่อยดูแบบเนี้ยดูว่าให้มันเป็นพิมพ์อย่างเงี้ยนะครับมีการสร้างมีชื่อมีอะไรอย่างเงี้ยเก็บเพื่อนเก็บ ผมจะบอกให้ว่าเนี่ยสายเหนียวจริงๆ แนะนำนะครับโอเคเพื่อนๆคลิปนี้ก็ ขอบคุณนะครับที่เข้ามารับชมนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันมีเรื่อยๆพระผมมีเยอะผมบอกแล้วผมจะเอามาให้ท่านดูไปเรื่อยๆแล้วกันไม่ซ้ำกัน นะโอเคเพื่อนๆสวัสดีครับ